สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งครับ เจ้าของฉายาไอหมัดเขวี้ยงควายนะครับโพสต์ เฟซบุ๊ก ตั้งเป้าทาบชั้นรถถังจิตเมืองนนท์ในอนาคตนะครับเจ้าตัวโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าเคยตั้งเป้าอยากจะลองสักครั้งไม่ว่าจะสู้ได้เท่าไหร่นะครับหรืออาจจะโดนน็อกแต่ก็เคยพูดแค่เป็นข่าวออกมาแบบนี้ก็ดีใจแล้วนะครับหากเป็นจริงก็อยากไต่เต้าไปให้ถึงนักมวยค่าตัวแพงสุดในเวลานี้ฝันว่าสักวันจะพัฒนาไปให้ถึงให้ได้นะครับเจ้าตัวก็พูดถึงรถถังอยากจะทาบชั้นสักครั้งในอนาคตนะครับไม่ใช่ตอนนี้นะเป้าหมายในอนาคตที่สุริยันเล็กอยากจะเจอกับรถถังนักชกค่าตัวแพงที่สุดในตอนนี้นะครับสำหรับตอนนี้สุริยันเล็กเนี่ยถือว่าฟอร์มฮอตมากๆในรายการวันลุมพินีนะครับเขาต่อยวันลุมพินีแปดครั้งเนี่ยได้โบนัสทั้งแปดครั้งเลยนะทั้งแพ้ก็ได้ชนะก็ได้น็อกด้วยโอ้น็อกนี่เยอะเลยนะครับแปดครั้ง เอ่อรวมๆแล้วก็เกือบสามล้านน่ะเฉพาะโบนัสนะถือว่าร้อนแรงมากๆในเวลานี้ของสุริยันเล็กนะครับเจ้าตัวก็ ตอนนี้ก็รอสัญญาวันใหญ่นะฮะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้สัญญานะครับ เห็นบอกว่ามีข่าวว่าจะเจอเจ้าเสือใหญ่นะแต่ว่ารอให้เขายืนยันอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเกิดได้สัญญาเมื่อไหร่เนี่ยก็แน่นอนโอกาสที่จะเจอรถถังมันก็ เพิ่มมากขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้รอสัญญาก่อนอนาคตไม่แน่ไม่นอนอาจจะได้เจอกันนะครับนี่คือเป้าหมายของไอ้หมัดเขวี้ยงควายสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งครับ